สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดเจริญศรีอำเภอวารินชำราบนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมาแนะนำร้านยำยี่สิบบาทนะครับคุณผู้ชมชื่อร้านยำเลยยี่สิบบาท ทุกเมนูยี่สิบบาทนะครับที่นี่สาขาหนึ่งนะ มีหลายอย่างนะยำขนมจีนยำปูม้า ยำมาม่ายำกุ้งสด ยำแซลมอนยำยำปลาหมึกยำหอยแครง ยำไข่ต้มยำปูอัดยำหมูยอมีหลายอย่างนะนะครับคุณผู้ชม
ขอบคุณนะครับ
อันนี้ ไปแล้วเนาะเจ้า
จ้าไปแล้ว ครับ เมนู ยี่สิบ บาทเขียนออเดอร์เลยนะครับ บัตรคิวครับ
ตัดแล้วกันแล้วตัดถุงมันหาจงมาเฮ็ดเนี่ย
ขายมานานหรือยังพ่อค้า
จริงๆขายมาตั้งแต่สิงหาแต่เพิ่งย้ายมาอยู่ตลาดนี้
อ๋ออ๋อเมื่อก่อนขายที่ไหน
ตอนน้ำท่วม
อ๋อตอนน้ำท่วม
ตอนแรกอยู่ริมมูล
อ๋ออยู่ริมมุ่นบ่อ๋อ
ค่ะน้ำท่วมก็เลยมาอยู่
ก็เลยมาอยู่นี่เนาะ ดูเลย
ขอมีดหน่อย
กุ้งเอาไหมพี่จะทำให้ กุ้งกับมีได้ค่ะมันเห็ดบ่ทันน่ะนะ
ตัวนี้จะสามอย่างสามยำครับ
นี่นะ สามอย่างสามยำ
จะมีมาม่าหมูยอแล้วก็ข้าวโพดครับ
ชุดเท่าไหร่นั่นน่ะ
ก็อย่างละยี่สิบบาทเลยครับ
อย่างละยี่สิบบาท
ครับ
ขายถูกจังพ่อค้า แต่ก็ดีนะขายถูกก็
ครับ
มัน
ลูกค้าได้
อยาก ลูกค้าได้กินกินหลายอย่างเนาะได้หลายอย่างเนาะ
เลือกหลายอย่าง
ราคาก็ราคาก็โอเคเลยเนาะถือว่าไม่แพงเนาะ
ตอนแรกไปขายใกล้ เด็กนักเรียนครับ
ครับ
ก็เลยเป็นราคา ยี่สิบบาท
อ๋อ เออดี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 มากเลยยี่สิบบาทพ่อค้า โอ้หน้าตาน่ากินมากคุณผู้ชม ดูเลย
กล่องละยี่สิบห้าบาทครับ กล่องใหญ่หนึ่งร้อยบาทครับ กล่องเล็กยี่สิบห้าบาทครับ เลือกวางไว้เลยนะครับ คิวที่สามสิบสี่ครับ เท่าไหร่จ๊ะ ห้าบาทเดี๋ยวมาจ๊ะ
นี่มันไม่สวย เปลี่ยนตัวให้หน่อย เอามาอีกตัวหนึ่งเอามาใหม่
ผมก็ขอฝากร้านเราด้วยนะครับ ร้านยำเลย ยี่สิบบาทครับ ตลาดเจริญศรีอุบลครับ ทุกวันครับ
เปิดทุกวันนะ
ครับ
ช่วงเย็นนะ
ช่วงสี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
เอา
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แฟนนะเอาแม่ค้าแม่ค้าคนสวย
สโลแกนอย่างเดียวเลย ราคาแบงค์ซาวความอร่อยแบงค์พัน
โอ้โห ขอบคุณครับผม
ครับ ครับ ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ